นี่ครับกับเกม Terraria นะครับ พวกเราวันนี้ครับพวกเราจะมาฆ่าโกเลมกันนะครับฆ่าโกเลม แขกรับเชิญเอ้ยอย่าพูดมากไอ้สัตว์ แขกรับเชิญเรานะครับก็คือ บางคดนะครับ กับ เบสนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ติดตามตะไคร้ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าหามังกรครั้งที่หนึ่งกับหามังกรครั้งที่สองครับฆ่าฆ่าบอสสองตัวกับพี่ตะวันและปื้มช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับอาจารย์ครับคุณเรามาเชิญตะวันนี่ครับพวกเราจะมาเชิญโกเลมใช่ไหมครับ
ใช่
คุณเบสกับคุณบางพศ
ใช่ครับ
คุณบางพศครับ คุณบางพศครับ ไอเบสนะครับ
มันอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านนะครับ
คุณเบสครับเร็วๆครับ
ครับมาแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปมันนี่ครับ
เลยครับ
เห็นมันยาวใช่ไหมฮะ ได้ครับมาแล้วครับ
เร็วครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับ
คุณ
โอ้ยสนาม ไปแล้วครับ
พวกเราพร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
ใส่เครื่องไป โอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีอาบังอาบังอาบัง
บอสเลมบอสเลม
โอ้โอ้เอา เอาไปเอาไปเอาไปมีให้เป็นชุดเลย
โอ้ย
มีให้เป็นชุดเป็นชุด อ้า มันหนีแล้วอ้า เฮ้ยเฮ้ยคนโหดอ่ะเฮ้ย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 
มึงอย่าขู่เพื่อนมึงต่อยกูไม่เคยโดนหรอกเอ้ยเจ็บเจ็บ
จับ
ตีแค่ไม่เข้าเลยอ่ะ
เข้าแต่พวกเราทุย
แต่เราโดนตีไม่จังไง
แล้วมือมันจะพังแล้วมือมันน่ะ
เออ
โอเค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 
อันนึงขอกินยาแป๊บ
เฮ้ยยืมไปว่าดาบดาบเราสามารถทะลุดินได้โอ้ยเจ็บเจ็บ
อ้าตาย
คุณแม่คุณจะเพิ่งตายดิผมจะตายแล้วอ๋อ
โอ้ยแม่งต่อยไกลชิบหาย
มัน คุณจ๋า เขาเขามันปล่อยลูกไฟ
อ้อ
โอ้ยผมเหลือคนเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้ว ใช่ครับ
ฉันกำลังตาม
โอ้ ย
ต่อยลูกไฟครับฉลาดมากครับ
ผมกำลังตามไป ผมคือวีรบุรุษ
มาเร็วผมมาเร็วมาเร็ว
แล้วตอนนี้นะครับเราขอ จบจบแค่เพียงนี้นะครับใครอยากดูคลิปหน้าครับว่าเราจะฆ่าได้เปล่ากดติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ็กอ่านมาได้กี่นาทีเนี่ย